สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดินโซนแปลงเล็กนะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง 14 ถนนรังสิตนครนายกกิโลเมตรที่ 35 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ อัปเดตแปลงที่ว่างนะคะ แปลงหมายเลขที่ 16 เนื้อที่ 170 ตารางวาราคาตารางวาละ 8,900 บาท แปลงหมายเลขที่ 21 เนื้อที่ 170 ตารางวาตารางวาละ 8,900 บาท แปลงหมายเลขที่ 22 ถึง 26 แปลงละ 102 ตารางวา เนื้อที่เท่าๆกันเลยนะคะ ตารางวาละ 8,900 บาทนะคะ ส่วนแปลงหมายเลขที่ 27 จะอยู่หัวมุมนะคะ เนื้อที่ 204 ตารางวา ราคาตารางวาละ 9,200 บาทนะคะ และหัวมุมมุมนู้นนะคะ แปลงหมายเลขที่ 28 นะคะ เนื้อที่ 204 ตารางวา ราคาตารางวาละ 9,800 บาทนะคะ ส่วนแปลงหมายเลขที่ 29 ถึง 34 นะคะ ตารางวาละ 9,500 บาทนะคะ ส่วนแปลงหมายเลขที่ 34 เนี่ยจะเนื้อที่ 170 ตารางวานะคะ แปลงหมายเลขที่ 29 ถึง 33 เนี่ยเนื้อที่ 102 ตารางวาค่ะ ท่านใดสนใจแปลงไหนทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ สวัสดีค่ะ